สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เฮาก็สิพามารู้จัก สรรพคุณทางยาของดอกกระเจี๊ยบแดงเนาะจ้า ดอกของกระเจี๊ยบ พ่อแม่พี่น้องคงจะคิดว่าเป็นดอกสีแดงสดเนาะจ้า แต่นั่นมันบ่แม่นจ้า ส่วนนั้นมันจะเป็นกลีบเลี้ยงของกระเจี๊ยบจ้ะ ที่มันจะซอยห่อหุ้มผลของกระเจี๊ยบเอาไว้ ส่วนดอกกระเจี๊ยบมันจะมีสีชมพูจ้ะ เป็นดอกสีชมพูอ่อน กระเจี๊ยบเป็นสมุนไพรที่เฮารู้จักกันดีเนาะจ้ะ โดยเฉพาะเฮาจะนิยมเอามาเฮ็ดเป็นน้ำกระเจี๊ยบ ดื่มกินเพื่อความสดชื่นเนาะจ้ะ กระเจี๊ยบแดง นอกจากจะให้ความสดชื่นแล้ว ยังเป็นสมุนไพรซอยรักษาได้สารพัดโรคจ้ะ ก็อย่างเช่น รักษาการท้องผูก กัดเสมหะ แก้การเจ็บคอ แก้ไข้หวัดเนาะจ้ะ แล้วกระเจี๊ยบแดงก็ยังเอามาเฮ็ดเป็นชาดื่มกินบำรุงร่างกายได้ดีจ้ะ และสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิพามาเฮ็ดสูตรยา ซอยขับนิ่วในไต ขับปัสสาวะ ละลายไขมันในเส้นเลือด ส่วนที่เฮาจะใส่ก็คือ ส่วนดอกของกระเจี๊ยบจ้ะ และนี่ก็เป็นดอกของกระเจี๊ยบเนาะจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้เฮาหาดอกกระเจี๊ยบที่มันบานแล้วบ่มีจ้ะ ก็เลยเก็บดอกกระเจี๊ยบดอกจูม มาเฮ็ดวิธีเข้ายาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ แต่ถ้ามีดอกบานก็ให้เก็บดอกบานเนาะจ้ะ สำหรับวิธีเข้ายาเนาะจ้ะ เฮาก็สิใส่ดอกกระเจี๊ยบสีชมพูนี่ล่ะจ้ะ จะใส่ดอกกระเจี๊ยบสดอยู่ประมาณหนึ่งกำมือ ต้มใส่กับน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็เอาไปเคี่ยวให้เหลือประมาณหกร้อยซีซีจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็มากรองเอาแต่น้ำ เอาน้ำกระเจี๊ยบมาไว้ถ้าดื่มกินตลอดทั้งมื้อ มันก็จะซอยเป็นยาบำรุงร่างกาย เพิ่มกำลังวังชา ซอยละลายไขมันในเส้นเลือด ซอยขับปัสสาวะ แล้วก็แก้โรคนิ่วในไตระยะแรกได้จ้ะ แล้ววิธีนี้ก็ยังซอยบำรุงผิวพรรณได้ดีนำจ้ะ แล้วนี่ก็ได้น้ำยามาแล้วเนาะจ้ะ พอได้น้ำยามาแล้วก็ให้ดื่มกินตลอดทั้งมื้อจนว่าน้ำยามันหมดเนาะจ้ะ ก็สิซอยบำรุงร่างกาย ซอยรักษาโรคที่ว่ามานี่เนาะจ้ะ แล้วนี่ก็เป็นสูตรยาสมุนไพรจากดอกกระเจี๊ยบแดงเนาะจ้ะ ทั้งซอยบำรุงร่างกาย แล้วก็ซอยรักษาโรค นี่ก็เป็นสรรพคุณดีๆ จากสมุนไพรบ้านเฮาเนาะจ้ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฮอยไทยอีสานในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ